เมื่อมีการเอ่ยถึงแบรนด์รถยนต์ TATA เชื่อว่าภาพในหัวของหลายคนจะต้องฉายภาพรถกระบะบรรทุกราคาถูกขึ้นมาอย่างแน่นอน ซึ่ง tata motor ได้นำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยของเราราว สิบ ปีแล้ว แต่ทว่าแบรนด์รถยนต์สัญชาติอินเดียเจ้านี้ไม่ได้มีดีแค่นั้น เนื่องจากเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา tata motor ได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าคันใหม่ของพวกเขาออกมาให้ชาวโลกได้ยลโฉม ซึ่งมีชื่อเรียกว่า Tata Curvv Concept Car โดยตัวรถนั้นเป็น เอส ยู วี ทรงคูเป้ที่มีดีไซน์การออกแบบระดับสากล พร้อมที่จะโลดแล่นในตลาดโลกกันเลยทีเดียว สำหรับภาพรวมการออกแบบภายนอกของรถนั้นค่อนข้างให้ความแตกต่างจากรถรุ่นก่อนๆของค่าย ตัวรถเป็น เอส ยู วี ทรงคูเป้ที่ใช้เส้นสายแบบฮาร์ดไลน์ในการออกแบบ หลังคาส่วนท้ายของรถนั้นลาดเอียงเป็นพิเศษให้กลิ่นอายความสปอร์ต หน้ารถมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบปิดทึบ พร้อมไฟส่องสว่างในเวลากลางวันที่เป็นเส้นเรียวยาวเชื่อมถึงกันทั้งสองฝั่ง ล้ออัลลอยลายพิเศษที่มาพร้อมกับซุ้มล้อสีดำตัดกับสีตัวรถ ด้านการออกแบบภายในนั้นเป็นการออกแบบที่เรียบง่าย โดยรวมนั้นดูทันสมัยอย่างมาก ยกเว้นการวางตำแหน่งของหน้าจอ Infotainment และหน้าจอแสดงผลการขับขี่นั้นยังไม่ค่อยจะเข้ากันกับสไตล์การออกแบบสักเท่าไหร่นัก พวงมาลัยของรถนั้นเป็นแบบมัลติฟังก์ชันสองก้านทรงสปอร์ต D-shape พร้อมกับโลโก้ TATA แบบเรืองแสงตรงกลาง และเพื่อให้ตัวรถไม่ดูอึดอัดจนเกินไป หลังคาของรถนั้นจึงถูกเสริมด้วยพาโนรามาซันรูฟที่จะช่วยเพิ่มความโปร่งให้กับตัวรถ ส่วนด้านขุมพลังขับเคลื่อนและชุดแบตเตอรี่นั้นทางค่ายยังไม่ได้เผยรายละเอียดใดๆ แต่หากอ้างอิงกับรถยนต์ไฟฟ้า TATA Nexon อี วี ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถเดินทางได้ไกลราว สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ ในอนาคตเมื่อ Curvv เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ตัวรถอาจมาพร้อมกับระยะเดินทางที่ไกลมากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จ สำหรับ TATA Curvv นั้นคาดว่าจะถูกผลิตจริงใน สอง ปีข้างหน้า โดยทาง Tata Motor นั้นมีแผนจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของค่ายถึง แปด รุ่นในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ส่วนการทำตลาดในเมืองไทยของรถยนต์ไฟฟ้า TATA นั้นคงจะเป็นเรื่องยาก เนื่องจากจะต้องทำราคาแข่งขันกับ อี วี จากฝั่งของจีน บวกกับชื่อเสียงที่ไม่ค่อยได้รับการยอมรับเท่าไหร่นักในประเทศไทย แม้ว่าจะมีการทำตลาดมาแล้วกว่า สิบ ปี ฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะขยายรุ่นรถยนต์สำหรับทำตลาดในเมืองไทยเพิ่มเติม แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเข้าสู่ยุคยานยนต์ไฟฟ้าแล้ว มุมมองการเลือกซื้อรถยนต์ของผู้บริโภคนั้นอาจเปลี่ยนไป ถึงตอนนั้น TATA อาจจะเป็นหนึ่งแบรนด์ที่เข้ามาตีตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยของเราเพิ่มเติมก็เป็นได้